เรื่องการเปรียบเทียบหนักและเบา วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักการเปรียบเทียบหนักและเบากันนะคะ สิ่งของต่างๆรอบตัวเราต่างก็มีน้ำหนักที่แตกต่างกันค่ะ อย่างเช่น ช้าง ดินสอ กระเป๋า ส้ม แล้วก็หนังสือสมุดต่างๆ และยังมีสิ่งของอื่นๆอีกมากมายเลย แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งของต่างๆอะไรที่หนักกว่า และอะไรที่เบากว่า วันนี้คุณครูมีตัวช่วยมาให้เด็กๆค่ะ ใช่แล้วค่ะ ตัวช่วยอันนี้จะทำให้เด็กๆรู้ว่าสิ่งของสิ่งไหนที่หนักกว่า และสิ่งของสิ่งไหนที่เบากว่า เราเรียกเขาง่ายๆว่า ตาชั่งสองแขนค่ะ เมื่อเราวางสิ่งของลงไปบนตาชั่งทั้งสองฝั่ง ให้เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่าสิ่งของสิ่งไหนที่มีน้ำหนักมากกว่า ตาชั่งจะเอียงลงด้านล่างค่ะ และสิ่งของที่มีน้ำหนักเบากว่าจะลอยสูงขึ้น เด็กๆลองสังเกตที่เจ้าช้างกับเจ้าปลาดูนะคะ เด็กๆคิดว่าสัตว์ตัวไหนที่หนักกว่าเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เจ้าช้างนั่นเองที่หนักกว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งเจ้าช้างเอียงลงด้านล่าง แล้วสัตว์ตัวไหนที่เบากว่าคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เจ้าปลานั่นเองที่เบากว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งเจ้าปลาลอยสูงขึ้นนั่นเอง ตอนนี้เด็กๆก็ได้รู้จักหนักและเบาแล้วใช่ไหมคะ เราลองไปดูสิ่งของอื่นๆกันบ้างค่ะ มาดูที่สัตว์สองตัวนี้นะคะ มีเจ้าหมูแล้วก็เจ้าไก่ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ว่าสัตว์ตัวไหนที่หนักกว่า ใช่แล้วค่ะ เจ้าหมูนั่นเองที่หนักกว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งเจ้าหมูเอียงลงด้านล่าง แล้วสัตว์ตัวไหนนะที่เบากว่า ใช่แล้วค่ะ เจ้าไก่นั่นเองที่เบากว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งเจ้าไก่ลอยสูงขึ้นนั่นเอง มาดูกันที่เจ้ายีราฟแล้วก็เจ้ากระต่ายกันบ้าง เด็กๆลองดูสิคะว่าสัตว์ตัวไหนที่หนักกว่า ใช่แล้วค่ะ เจ้ายีราฟหนักกว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งเจ้ายีราฟเอียงลงด้านล่าง แล้วสัตว์ตัวไหนนะที่เบากว่า ใช่แล้วค่ะ เจ้ากระต่ายนั่นเองที่เบากว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งเจ้ากระต่ายลอยสูงขึ้นนั่นเอง แล้วระหว่างเจ้าปูแล้วก็เจ้าแม่วัวล่ะคะ เด็กๆรู้ไหมว่าสัตว์ตัวไหนที่หนักกว่า ใช่แล้วค่ะ แม่วัวนั่นเองที่หนักกว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งแม่วัวเอียงลงด้านล่าง แล้วสัตว์ตัวไหนนะที่เบากว่า ถูกต้องแล้วค่ะ เจ้าปูนั่นเองที่เบากว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งเจ้าปูลอยสูงขึ้น มาดูกันที่กระเป๋าแล้วก็ดินสอกันบ้างค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูสิ่งของทั้งสองสิ่งสิคะ เด็กๆคิดว่าอะไรที่หนักกว่า ใช่แล้วค่ะ กระเป๋าหนักกว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งกระเป๋าเอียงลงด้านล่าง แล้วอะไรนะที่เบากว่า ใช่แล้ว ดินสอนั่นเองที่เบากว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งดินสอ ลอยสูงขึ้น มาดูกันที่หนังสือกันบ้างค่ะ ระหว่างหนังสือที่กองซ้อนทับกัน กับหนังสือหนึ่งเล่ม เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าอะไรที่หนักกว่า ใช่แล้วค่ะ หนังสือที่กองซ้อนทับกันหลายเล่มหนักกว่า และหนังสือที่มีหนึ่งเล่มเบากว่า ระหว่างส้ม3ผลและส้ม1ผล เด็กๆคิดว่าอะไรหนักกว่า ใช่แล้วค่ะ ส้ม3ผลหนักกว่า ส้ม1ผลเบากว่านั่นเองค่ะ ว้าว ตอนนี้เด็กๆก็ได้รู้จักการเปรียบเทียบหนักและเบาโดยการใช้ตาชั่งสองแขนแล้วใช่ไหมคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเราวางสิ่งของลงไปที่ตาชั่งสองแขน ถ้าตาชั่งเอียงลงด้านล่างแบบนี้ เราเรียกว่าหนัก ถ้าตาชั่งลอยสูงขึ้น เราเรียกว่าเบานั่นเองค่ะ เด็กๆ เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในบทเรียนต่อไปค่ะ บ๊ายบาย